เฮียก็จิ
เออจัด โอ้ยมาซีแมงเอ้ยเสียงมึงเนี่ยแกกแกกแกกแกไถหน้าอยู่ได้ไงสัตว์ โอ้ยเปิดไมค์ไปทำเฮียอะไรเลย บ้าบอไอสัตว์อยู่แทงน้ำนะแบ็คแทงน้ำนะ
ไม่ใช่แทงน้ำข้างบน
มันหายเอาตอนนั้นดาวนั่นเนี่ยไม่พี่หมายถึงอีกตัวหนึ่งไงไม่ใช่ตัวนั้นมึงก็รีบด่าพี่ทำไมเนี่ยโอ้พี่เสียใจวะ
คำไหนคือคำไหนวะพี่พูดมาดิ
คำนั้น คำที่เธอบอกฉันคำโตโอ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  โอโอโออีกา
อีกาหมอกกระนาด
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 อีกามึงอยู่หลังกล่องแบ็คอีกาหมอกขนาด เฮ้ยเพื่อนยิงดาวแล้วตัวเนี้ยเหลือแค่กับมึงกับแบ็คในบ้านเลย
เอ้ยสองตัวสองตัวเดี๋ยวมาสองตัวน่าจะสองตัว
อีกาเหมาะขนาด
นี่เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อีกาเหมาะขนาด
อีกาเหมาะขนาด อีกาเหมาะขนาด
มันต้องมีท่าด้วยอีกาเหมาะขนาด อีกาเหมาะขนาด ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว เหมาะขนาดเหมาะขนาด อีกาเหมาะขนาด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นก็รำคาญแล้วพี่ไม่รู้อยู่ไหน
อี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 กันไว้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  กันไว้ ไอ้เหี้ยไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไอ้เหี้ยวิ่งติดกูตาย อีกาบอกขนาด
พี่ตรงนี้จะตายแล้วตรงนี้จะตายแล้ว
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บมากตัวนี้เจ็บมากเพื่อนเพื่อนไม่มาสักทีอ่ะแม่งอะไรวะเนี่ยตายมึงตายมึงโผล่ไปนิดเดียวเว้ยเพื่อนเพื่อนมึงออกขวาไปตึ๊กยิงก่อนเลยให้มันปั๊มยาสิมึงรอให้มันปั๊มยาโอ้โหดูดิเอาอยู่ขวา ไปดูซ้ายสบายเอา
เอายิง
โอ้ย อีกา บอกขนาด
ใจเย็นใจเย็น
บอกขนาด บอก ขนาด
อีกาบอกขนาด
คุณลุงอีกาปวด
มันอยู่ขวาหมดเลยมันอยู่หน้ากูสี่ตัว
เย็ดเอาวะมึงเปิดมาบอกว่าอีกาบอกขนาดนี้
อีกาบอกขนาด
What the fuck
อีกาบอกขนาด อีกาบอกขนาดอีกาอีกาบอกขนาดอีกาบอกขนาด อีกาบอกขนาด
เฮ้ยมีคนขอร่วมทีมแบ็ค
แล้วที่นี่ใครเนี่ย
ไม่รู้
พี่แบล็คพี่แบล็คพี่วินพี่วิน
แบ็คเปิดไมค์แล้วอีกาบอกขนาด
ใช่ปะเนี่ยสองคนเนี่ย FC นะ
อีกาบอกขนาด
โอ้ผมติดตามอยู่ติดตามอยู่เราติดตามช่องเขาด้วย
เอ้ยสองคนด้วย
อีกาบอกขนาด
โอ้พูดเยอะ พี่วิน
พูดเหี้ยอะไร อีก้าบอกขนาด เฮ้ยบุกเลยดีกว่าว่ะของจริง
ไปบุกเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงกล้าหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกแตกหนึ่ง
ไหนโชว์ตัวให้พี่ดูหน่อยดิน้องตึงตึง
ตัวข้างในตัว
ดีไงดี ไอ้เหี้ยแม่งดักอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ตายกูแตก สเปคคอมพี่เท่าไหร่ครับผมสเปคคอมพี่36 24 32
เอว36อก35
ใช่ใช่ใช่บึ้มบึ้มมันนะ
ไม่อยากได้
ว่าผมนอนอยู่ครับมึงเอ้ยเปิดลำโพงดิเฮ้ย
เออใช่มันก็บอกพ่อมึงอีกาบอกกันนะ
ว่าอีก้ามองขนาด
ว่าอีกาบอกกันนะ
แต่บ้าง เฮ้ยเพื่อนเปิดมาอีกามองขนาดดิ
อีกาบอกกันนะ
ทักทายทักทายทักทายเพื่อน ตอนนี้เพื่อนปิดเฮ้ยเพื่อนพูดเราพูดใหม่เราพูด
เฮ้ยพี่วินตัวจริงวะเนี่ย
อีกาเหมาะกันนาด
เฮ้ยพี่แบ๊ก
เฮ้ยจำเสียงมึงได้ด้วยแม็ก
อีกาบอกกันนาดอีกาบอกกันนาดอีกาบอกกันนาด
ไอ้เหี้ยกูสำลักน้ำไอ้สัส
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งซ้ายตัวนึงเว้ยได้เวลาดัก
เฮ้ยเพื่อนโดนสองตัว นี่
เพื่อน
ซ้ำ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 แตก
มาชุบพวกมันมาชุดแล้วตัวนึง เร็วเร็วมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
เพื่อนบอกให้ชุบ
เร็วหน่อยโอ้โห
ชุบได้ชุบไปแล้วไม่มีอะไรให้ชุบเนี่ยแล้วมันก็อยู่ข้างหน้าสองตัวเนี่ย
ชุบหน่อยดิ
มันหมดแล้วมันหมดแล้วเหี้ยกูโดนไอ้เหี้ย
เอ๊ะมาปะเนี่ยสิ
เฮ้ยด่าเหี้ยอะไรวะเนี่ยภาษาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อีกาหมอกขนาด
มึงเป็นเงาต้องบอกก็
อีกาบอกขนาด
ก็เก่งยังไง
เหี้ยเราด่ากันเป็นคนละภาษาอะไรเหี้ย
โกโจซาโตรุโยโจซาโตรุ
ครูครูบอด
รูอีกาบอกขนาดอีกาบอกขนาด
มึงต้องได้ปกรู
แล้วมันก็ไม่หยุดพูด ไอ้สัตว์
มัน gimana
พูดที่อะไรเนี่ยสัตว์
Bukan yang situ.
ไอ้เด็กเวน พูดอะไรวะ เริ่มจะโมโหเด็กนี่แหละ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
Chicken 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 chicken
Apa aku aja
chicken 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 chicken
Jangan bro lah biru-biru.
Noob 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 number two noob number two noob noob
Bukan bangsa apa? Nyepak nyepak.
Noob noob เงียบปากเงียบปากมึงอะไรเงียบปาก
Musnyak musnyak.
มึงอะไรเงียบปาก มึงอะไร
Musnyak musnyak. Musnyak musnyak. Ya dah be.
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้สัสมึงลองพูดภาษาใต้ให้มันฟังดิ
อยากเลย
น้องเปล่าน้องเปล่าน้องเปล่าคำพื้น
Gapu What your name?
What your name?
เยอะเลย
What your name? What your name?
What your name? ไอ้เหี้ย
สายสองแม่งเอ้ยแม่งโอ้โหสัตว์โดดขึ้นมาแล้วกูเจอเลย
เอาผมเอง
ใช่ใช่ใช่ฝั่งมึงเนี่ยสองเนี่ยโผล่แล้วก็คือดัก
ไอ้กดเขานอกนั้นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูดูมือโปกูแป๊บมือโปกูแป๊บ
มือโปกูเจอไอ้เหี้ยมือโปกู
ไอ้ ดูพี่ไว้เล่นใจร้อนเลยว่าพวกมึงเนี่ยฮะเอ้ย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 ดูครับดูครับขึ้นหัวครับจังหวะนี้ยังไง ไม่ยิงครับ
เสร็จแล้ว เล่งตัวอย่างนานสุดท้ายวางไอ้วัว เอาวะมือโปผมครับมือโปครับมือโป
ครับหัวครับยังไงครับโอ้โห นี่มึงดูไว้นี่เจ๊บูย่าด้วย เราตายแล้วดูมันนะปะเราฆ่าตัวตายแล้วดูมัน มันโหดเกินไปแล้วเฮีย
มันโหดเกินไปแล้วเอง
สวัสดีครับใช่พี่เบ๊กพี่ย่าไหมครับ
พี่แยกพี่ย่าโอเคครับ สวยพี่ย่า
พี่เบ๊กกับพี่ย่า
ใช่ครับใช่ใช่พี่ย่าครับ
พี่ใหญ่
อีกามาขนาดปกติกล้าเปล่ากล้าโดดเปล่า
นี่
ปิดไม้ปิดไม้พัดลมวะ พัดลม
ใช่พี่เบ๊กกับพี่ย่าทำไมพี่เขาไม่
เย็นพี่ย่าเอาพี่ย่าโอ้ไอ้เหี้ยเสียใจว่ะ FC ทักผิดกูรู้สึกเปรี้ยวมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ยมึงเปิดคุยกับมันดิ
แต่ผมพี่ใหญ่เองครับ
พี่ย่า
เฮ้ย พี่ย่าเหี้ยอะไรแล้ว
ไอ้อีกคนนึงใครนะอีกคนนึงชื่อว่าอะไรนะ
พี่แบ๊ก
ไม่ใช่อีกคนนึงอีกคนนึงพี่แบ๊กกับพี่อะไรนะ
พี่ย่า
พี่แบ๊กกับพี่ย่าโอเคครับ
เดือยเดือยเหี้ยเดือยจริง
ติดตามอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ดูคลิปใช่ไหมเฮ้ยช่องพี่ย่าชื่อช่องอะไรนะ
ย่าเลยไม่รู้อ่ะผมจะได้มันมีย่าอยู่ข้างหน้า
อ๋อ โอเคครับพี่ย่าเล่นเกมอะไรพี่ย่าเล่นเกมอะไร
ฟีฟายครับฟีฟาย
อ๋อฟีฟายโอเค
โอ้ย
สวัสดีครับ
เหี้ยเหี้ยเลย กูเลยเหนื่อยกับมันเลยเหี้ย